ความคาดหวังในการมีการเขย่าเก้าอี้ของ รัฐบาลครั้งนี้เนี่ย ความคาดหวังของอาจารย์คิดว่าจะมีความคาดหวังยังไงบ้างครับ
แน่นอนครับประชาชนเนี่ยมีความคาดหวังกับ ผู้บริหารประเทศก็คือคณะรัฐมนตรี อย่าลืมแล้วว่ารัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลที่หลังจาก คราวที่แล้วมันเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเรื่องโควิดอะไรมาเนี่ยรัฐบาลก็คาดประชาชนก็คาดหวังเรื่องปากท้องเนี่ยเป็นเรื่องหลัก ฉะนั้นแล้วการที่ผ่านรัฐบาลผ่านการเป็นรัฐบาลชุดนี้มา7เดือนเนี่ยประชาชนก็ยังไม่เห็นด้วยความเคารพนะครับยังไม่เห็นผลงานโดยเฉพาะในเรื่องเศรษฐกิจที่จับต้องได้เพราะจุดเก่งของแกนนำพรรคจัดตั้งรัฐบาลก็คือเพื่อไทยคือเรื่องเศรษฐกิจแต่ตอนนี้ประชาชนยังสัมผัสไม่ได้ประชาชนก็อยากเห็นรัฐบาลทำงานเพื่อที่จะเขาเรียกว่าแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจซึ่งเป็นปัญหาระยะเบื้องต้นที่สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนถามว่ามีประชาชนมีความคาดหวังอะไรเกี่ยวกับการปรับครม.ต้องบอกว่ามันมีความคาดหวังเพราะว่าอยากเห็นคนที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาทำงานจริงๆครับเบื้องต้นก่อนนะครับประเด็นแรกนะครับ
ในการปรับครม.เนี่ยคิดว่าจะตอบโจทย์ประชาชนไหมครับ
เท่าที่ฟังกระแสข่าวออกมาเนี่ยผมก็ยังมองว่า ต้องให้ความเป็นธรรมก่อนเพราะว่าโผยังไม่ออกมาการปรับจริงๆไม่ออกมาแต่เราก็ทราบจากหน้าสื่อทั้งหลายว่าคนนั้นจะออกคนนี้จะเข้า ผมมองว่ายังไม่ตอบโจทย์นะครับยังเป็นการจัดสรรเก้าอี้รัฐมนตรีตามโควต้าตามกวนตามมุ้งอยู่ซึ่งหลักการทำงานเนี่ยมันต้องวางคนให้ตรงกับความรู้ความสามารถที่เขาถนัด ตรงกับกระทรวงที่เขาถนัดแต่ข่าวที่ออกมาในกลายเป็นว่าเป็นการสลับ ผู้มีอำนาจที่แท้จริงในการสลับโยกคนนั้นไปใส่ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเท่าที่ข่าวออกมาเนี่ย โผรัฐมนตรีว่าที่รัฐมนตรีใหม่และก็คนที่จะถูกโยกย้ายเนี่ยยังไม่ตรงกับความรู้ความสามารถกับกระทรวงที่ท่านไปนั่งเท่าไหร่เพียงแต่มันไปปรับเหตุผลทางการเมืองภายในเสียมากกว่าครับผม7เดือนที่ผ่านมาเนี่ยอย่าว่าแต่คุณ นายกไม่พอใจเลยครับไม่พอใจผลงานเลย ประชาชนภาพรวมส่วนใหญ่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะพูดด้วยความเป็นธรรมนะครับไม่ได้พูดโดยอคติอย่างไรเพราะว่าผมก็ไม่ได้ทำงานในแค่อยู่หน้าตำราอย่างเดียวผมก็ไปลงพบปะชุมชนผู้บริหารท้องถิ่นกับชาวบ้านเนี่ย ต้องมองว่ารัฐบาลนั้นยังสอบตกอยู่โดยเฉพาะการแก้ปัญหาเรื่องปากท้องเรื่องสิ่งแวดล้อมที่เราสัมผัสอยู่เนี่ยโดยเฉพาะเรื่องปากท้องค่าครองชีพของประชาชนเนี่ยที่พุ่งแบบไม่มีการลดเลยน้ำมันก็ขึ้นนะครับอันนี้ก็แม้จะให้ความเป็นธรรมก็เรื่องเหตุผลการนำเข้าน้ำมันจากต่างประเทศแต่ค่าครองชีพอย่างอื่นมันขึ้นตามซึ่งมันเป็นส่วนสำคัญของพี่น้องประชาชนหนี้ครัวเรือนก็ยังสูง นะครับทั้งหนี้ในระบบหนี้นอกระบบฉะนั้นแล้ว7เดือนที่ผ่านมาเนี่ยอย่าว่าแต่คุณเศรษฐาไม่พอใจเลยครับ พี่น้องประชาชนภาพรวมเนี่ยก็ถือว่ารัฐบาลยังทำงานเนี่ยยังสอบตกอยู่ในโดยเฉพาะในการแก้ปัญหา เรื่องปากท้องที่ผมนำเรียนแต่ก็ผมให้ความเป็นธรรมอย่างหนึ่งผมเข้าใจแหละว่ารัฐบาลชุดนี้ยังไม่ได้ใช้งบประมาณที่ตัวเองจัดตั้งเองในระหว่างนี้รัฐบาลต้องแก้ปัญหาสิ่งที่มันเป็นปัญหา ที่กำลังเผชิญอยู่เรื่องปากเรื่องท้องคนไทยถ้าไม่แก้ปัญหาเรื่องหนี้ครัวเรือนเรื่องปากเรื่องท้องเนี่ยผมว่าต่อไปวิกฤตเศรษฐกิจมันจะไม่ฟื้นตัวมันจะลำบากมากขึ้นและเหนือสิ่งอื่นใดพี่น้องประชาชนคนไทยก็ได้รับความกระทบมากขึ้น7 เดือนมาเนี่ยไม่ใช่แค่นายกครับผมย้ำว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยผมมองว่ายังให้รัฐบาลเนี่ยชุดนี้ ยังสอบตกอยู่ในเบื้องต้นครับ
อาจารย์คิดว่าการจัดสรรหรือปรับครม.ครั้งนี้เนี่ยคิดว่านายกเศรษฐามีรัฐมนตรีอยู่ในใจบ้างไหมครับ
ไม่ออมค้อมครับคอการเมืองทุกคนเราต้องพูดความจริง ว่าศูนย์กลางทางการเมืองเนี่ยอยู่ที่ใคร ก็พูดตรงๆก็อยู่ที่เชียงใหม่เราเห็นภาพรัฐมนตรีหลายคนไปสวัสดีคุณทักษิณไปอวยพรคุณทักษิณเนี่ยเราก็มองดูแล้วว่าคนที่มีอำนาจโดยเฉพาะในพรรค เพื่อไทยเองอันนี้ผมพูดเฉพาะพรรคแกนนำรัฐบาลก่อนนะว่าใครเป็นผู้มีอำนาจในการจัดสรรรัฐมนตรีตัวจริง ก็ด้วยความเคารพนะครับท่านนายกตัวท่านนายกเองเนี่ยตัวจริงเนี่ยท่านเศรษฐาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าท่านจะมีอำนาจในการที่จะชี้รัฐมนตรีได้เองหรือเปล่าแต่คอการเมืองเขามองออกแล้วครับว่าศูนย์กลางอำนาจทางการเมืองนั้นอยู่ที่ไหนส่วนในพรรคร่วมอื่นอย่างรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐอันนี้เป็นเรื่องภายในพรรคมากกว่าที่เขาก็ต้องถกเถียงกันว่าใครควรได้ที่นั่งใครควรได้โควต้าอันนี้ไม่ค่อยมีผลกระทบมากนักแต่เรื่องสำคัญก็คือศูนย์กลางอำนาจอยู่ที่เจ้าของพรรคเพื่อไทยตัวจริงซึ่งท่านที่อ่านท่านที่ติดตามก็รู้ว่าคือใครครับผมเสียงเนี้ยก็คือเสียงตัวแทนของประชาชนก็ฝากถึงรัฐบาลว่าการปรับครม.นั้นขอให้ทำโดยนึกถึงผลประโยชน์ของประชาชนจริงๆอย่างที่ท่านชอบพูดว่าปรับเพื่อผลประโยชน์ของประชาชน และก็ขอให้เร่งการทำงาน เพื่อให้ประชาชนนั้นได้เห็นภาพรัฐบาลให้มีผลงานจริงๆแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนคือเรื่องปากท้องเรื่องเศรษฐกิจต้องแก้ครับและก็อีกอย่างก็คือการปฏิรูประบบราชการต้องเห็นภาพแล้วล่ะครับการทุจริตการคอร์รัปชันในระบบราชการ ของไทยเนี่ยมันต้องพรรคเพื่อไทยต้องตั้งใจทำและประเด็นสุดท้ายก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยประชาชนเขาคาดหวังพรรคเพื่อไทยมีต้นทุนที่ต้องจ่ายในการตั้งรัฐบาลครั้งนี้ถ้าไม่มีผลงานผมบอกเลยคราวหน้านั้นพรรคเพื่อไทยจะเหนื่อยถ้าผลงานจับต้องไม่ได้ครับ
สำหรับการจัดครม.ครั้งเนี้ยปรับครม.ครั้งเนี้ยคิดว่าจะมีมือจากเชียงใหม่เป็นคนปรับใช่ไหม
อันนี้มันแน่นอนครับ <laughs> มันเหนือสิ่งอื่นใดครับเพราะเราก็รู้อยู่คือเราไม่ได้ให้ร้ายนะครับโดยพฤตินัยรัฐมนตรีหลายคนก็ต้องสู่ฮกใครถามว่าวันนี้คนอยากเป็นรัฐมนตรีจะไปหาคุณเศรษฐาหรือไปหาคุณทักษิณผมชวนคิดอย่างเนี้ยซึ่งคนทั้งหมดเนี่ยตอบได้ว่าไปหาใครนะครับอันนี้ด้วยความเคารพกับท่านนายกเศรษฐาจริงนะครับเราต้องมองการเมืองด้วยความเป็นจริงครับ